อ่าครับก็สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกับช่องบ้านสวนพรมสุวรรณ บ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียง อยู่น้ำปลาน้ำดงตามวิถีเกษตรกร ครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งต้นสวนดอกพริกครับ อยู่ข้างกันนี่แหละครับเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรเกี่ยวกับปลูกบักพริกบักเขือ ครับมีบ้านอยู่คือกันครับเพิ่นสร้างบ้านเท่านี้แล้วมันก็สิลองมาอยู่ ซุมื้อนี้วิถีชีวิตคนเฮามันเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องอยากมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าแล้ว แต่ก่อนทุกคนก็ต้องการไฟฟ้าต้องการน้ำประปาซุมื้อนี้น้ำประปาไฟฟ้าครับออกมาหอนไห้หอนหน้าเบิด ก็เลยเฮ็ดให้ พี่น้องเฮาก็อยากมาอยู่ไห้อยู่หน้า นี่ครับเพิ่นปลูกบักพริกครับปลูกบักพริก งามของเพิ่นนะอันช่วงนี้เดือนเดือนเมษาเดือนมีนาครับมีนาปลายมีนาแล้วเนี่ย แต่ว่าต้นบักพริกเพิ่นยังงามอยู่โอ้มาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยแวะมาเบิ่งมื้อนี้ สวนใกล้ๆกันนี่แหละครับปลูกบักพริก เพิ่นเก็บขายแต่โดนแล้วครับแต่เดือนกุมภามกรากุมภาเพิ่นเก็บขายมาละ อันนี้เพิ่นก็ยัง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 งามอยู่ครับบักพริกเพิ่นโอ้นี่เด้น้ำเพิ่นใส่น้ำน้ำเพิ่นไหลครับพี่น้องเพิ่น เพิ่นเปล่งน้ำใส่เลย ใส่ในร่องให้มันไหลเลยครับไหลเป็นน้ำร่องเลย แล้วก็ย้ายไปเรื่อย นี่แหละครับอยู่ภาคอีสานเฮามันถึงไผสิว่าแห้งแล้งก็ยังมีน้ำเพิ่นใส่น้ำบ่อบาดาลครับอันนี้ จอบ่อบาดาล ใส่ซัมเมอร์ลงไป สูบขึ้นมาระบายมาน้ำหลองเลยครับ ระบายมาน้ำหลองปลูกมะพริกมะเขือครับมะเขือนั่นคือแปลมะเขือเพิ่นข้างนั้นนี่มะพริกกันครับ พริกครับ งามอยู่ครับมะพริกเพิ่น อันนี้ก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าคือกันครับไฟฟ้าไฟฟ้าผ่านมาหอดแล้วสมัยนี้ทางรัฐบาลเพิ่นเร่งเห็น ความสำคัญของชาวหัวชาวสวนครับ ต่อตามประป่าลงมาไฟตอนประป่ายังมามาครับไฟฟ้าไฟฟ้าขอไฟฟ้ามาไฟมาปุ๊บนี่น้ำเขาสามารถเจาะเอาแล้วก็ใส่ตามซัมเมอร์เขาดูดเอาได้ครับสูบเอา มาเฮ็ดเกษตรได้ครับก็บ่ถือว่าเปลือง ก็เดือนหนึ่งก็บ่กี่บาทครับ นี่ครับส่วนบักพริกเพิ่นงาม ถ้าสีม่องตรงข้ามกันนะมันมันจะเป็น ข้างหน้าเนี่ยอาจจะแห้งแล้งเลยแต่ว่าตรงนี้จะงามเพราะเนื่องจากว่า สูบน้ำมาใส่พี่น้อง <laughs> สูบได้ มาใส่นี่ป้าบะเขือเพิ่นครับเป็นหมากแล้วครับไม่ได้ขายแล้วเนี่ยขายกาสีไหว้ละแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่ นะครับเจ้าของเพิ่นดูแล โอ้งามงามสีเขียวนี่สบายตาครับพี่น้องเราเห็นเขาก็สบายตา อืม มะเขือ เพื่อเก็บขายประจำครับขายซุมือ สวนเจยุครับเนี่ย อืมสวนเจยุตะเกเจยุตะเกครับนี่มะเขือเพิ่น พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อลงมาเสือเลยครับ มาเสือเอา ถ้าผู้ใดสิมีแนวทางสิไปเฮ็ดจังสี่เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดได้ครับมันก็พอได้ขายบ้านเฮา บ่บ่ถือครับเฮาตีเฉลี่ยแล้วมะเขือหน่วยหนึงนี่ถ้าเฮาไปซื้อร้านค้าเขาเจ้าตกเป็นหน่วยละบาทพุ่นเด้อครับ ตกเป็นหน่วยละบาท ครับ ก็เป็นสวนอยู่ใกล้ทางเนี่ยทางรถก็แล่นไกลไปมันก็มีถนนมีไฟฟ้ามา ก็สะดวกสบายครับสะดวกสบายสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนน้ำไผ่น้ำหน้า มันก็สบาย นะครับบักเขือครับบักเขือก็เพิ่นปลูกโดนแล้วครับเนี่ยแต่เดือนก้อนเดือน ก้อนปีใหม่ครับอันนี้ก็จะฮอดสงกรานต์แล้วก็ยังได้เก็บขายอยู่ครับ เก็บขาย หอมเพิ่นก็มีครับหอมหอมก็ขายเพิ่นก็ปลูกขายกัน แต่พอได้ขายได้ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำครับแล้วก็บ่ของก็บ่ได้ซื้อเพิ่น ก็ถือว่า พออยู่พอกิน เฮ็ดหัวคนเฮ็ดสวนเฮานะครับบักเขือเล่นมันก็เริ่มนะครับเพราะเนื่องจากเพิ่นปลูกแต่ก่อนปีใหม่ มีสาระแหน่เพิ่นก็เก็บไปขายมีผักหอม กับสะระแหน่ผักหอมมีเบิดครับอยู่ในสวนเพิ่น แต่ยังมีผักหวานมีอย่างอีกอยู่ครับสวนนี้ก็ได้ อืมเจ้าของสวนเพิ่นกำลังเห็นอย่างอยู่พุ่นนะเป็นบ้านครับนั่นก็เป็นบ้านบ้านที่เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็สิมาอยู่คือกันแต่เพิ่นยังบ่แล้ว เพิ่นก็เลย ลูก หลานเพิ่นไปเฮ็ดงานในเมืองอยู่ท่านได้กลับมาบ้าน เพิ่นก็เลยเฮ็ดเกษตรนี่แหละครับปลูกสวนหัวเฮ็ดสวนใบถา นี่ครับอยู่หัวอยู่สวนนะมีไม้ฟืนไม้หยังเผาถ่านเผาหยังขายไปครับ สวัสดีครับยายยุเมื่อนี้มาเลาะเบิ่งสวนนี่เจ้าของสวนเพิ่นครับเจ้าของสวนเพิ่น โอ้เพิ่นอายกล้อง เบิ่งดูผักหวานนะเห็นบ่น่ะเขาจะมาลอยลีอีใบไปต้นหนึงอะนะ เห็นไปมันงามบ่กันคันบ่ลีมันบ่แตกเด้พี่ไปเบิ่งผักหวาน เนี่ยนี่ครับต้นผักหวานมันก็มีอยู่ครับ เจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้นหนี้ครับเพิ่นย่านมันได้เขากล้อง อ่าบักม่วงกับบักม่วงกับมีครับบักม่วงนี่บักม่วงพันธุ์นี่จำได้เลยครับผมเป็นผู้ตอนเองกับมือเลยครับเนี่ย ไม่เพิ่นปลูกได้ผลครับได้ผลนี่เห็นป่ะบักม่วงแก้วเฮาดิบักม่วงแก้วบ้านเฮา เนี่ยสามต้นนี่ผมตอนกับมือผมเลยครับนะ เนี่ยตอนมาให้เพิ่นเพิ่นก็มาปลูกไว้ก็เออถือว่าไงได้ได้กินหมากแล้วครับเนี่ย เป็นหมากแล้วปีนี้ ต้นลำไยโอ้ยายอยู่นี่เป็นไงคนแล้วเราบ่สวน โอ้ ผักหวานคือบ่เก็บไปกินนะ เบิ่งดูนี่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ บ่เฮ็ดนะสัมันก็แตกมันก็หนานี่มันมันหนาบ่มันผักหวานเพิ่นหลายครับพี่น้องผักหวานหลายหลายต้นใหญ่พร้อมของเพิ่น เนี่ยต้นใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่เอามันมันธรรมดาปกติของผักหวานนี่ ไฟจะไหม้ไฟจะไหม้แล้วมันจะแตกอันนี้ ไฟบ่ไหม้อันนี้บ่นี่มันงามบ่นี่มันจะแตกเลยเห็นบ่เนี่ยนี่ครับที่ที่ที่มารีใบพี่ก็มวยมาลอยรีใบของเพิ่น พี่มวยยังไงบ่เนี่ยนี่ต้นนี้เห็นบ่เก็บได้แล้วนี่นะ
กิจพอเพียง
คือจังรีออกเลยรีออกเลยเฮาบ่แม่นง่ายจังซี่นะเฮาเก็บเลยนี่คันเฮาไปมันจะหนามันจะหนาจังซั่นมันจะ มันมันจะบ่แตก เฮาดีอะไรแต่ห้องเจ้านี่คันทานี่เพิ่นเพิ่นบ่เก็บเป็นบ่พี่น้องคันถึงเก็บได้เป็น สองสาม โลเลยต้นซ้ำนี่ครับเนี่ย คือเก็บออกมันจะแตกไหมแล้วก็เอาใบมันออกนี่ บ่เก็บจักแพงมาหยัง แพงไปบ่เก็บนี่จังซี่ดีออกเลยนี่มันมันแตกไหม คันคันเฮาบ่รีเอามันก็จะมันก็จะยุ่งซี่ล่ะมันก็จะบ่จะบ่แตกใบก็ใบก็จะบ่ใหญ่ ใบมันจะบ่ใหญ่ได้อยู่มันจะบ่ใหญ่มันจะบ่นี่คันเฮารีออกปุ๊บนี่พอดีมันบ่จังซี่
เอออีสานบ่บ่ได้บ่ว่างยากค่าแต่ยาก
มันบ่เก็บ เออมันเพิ่นบ่
เลยบ่ได้มา
สามร้อย มันจะแตกหลายกว่านี้ถ้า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 เฮาหยิบใบออกมันบ่เฮาบ่ ธรรมดาปกติของผักหวานนี่ไฟสิไหม้ป่าเป็นบ่
แม่น
ไหม้ป่าปุ๊บมันจะแตก มันจะแตกมันจะนี่คือจังซี่มันจะเริ่มแตกไงมาซุ่มบ่มีใบนี่แตกเด้นี่ แต่เฮาก็เก็บออกเลยปลายมัน โอ้ยหลายซ้ำนี่ก็ถือว่า กลุ่มเลยครับนี่ นี่ก็สาเหตุที่ห้องเพิ่นงามมันได้เพิ่นมีน้ำอยู่ไกลไปได้พี่ได้อ่างนี่ อ่างนี่ก็โครงการผมเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดนี่เพิ่นก็ได้ได้น้ำโครงการน้ำกัน <laughs> ได้มาปลูก ผลพลอยได้แล้วว่า <laughs> ได้อ่าง อ่างมาปลูกนะครับผักหวานนี่คือผักหวาน
บ่ได้รีเนาะค่ายาก
ผักหวานปลาอีหลีเนี่ยแล้วก็เพิ่นก็อยู่เฮือนเจ้าของสิแม่ครับคนอื่นก็บ่เข้ามาดิ คนอื่นเขาเจ้ามาหาเขาเจ้าก็บ่กล้าเขามาเก็บของกันแล้วเสมอเนื่องจากว่าเฮามาอยู่เฮามาอยู่น้ำหน้าเฮา มาสร้างมาหยังอยู่ไฮ่อยู่หน้าเฮาเฮือนกำลังบางแง่ครับบางแง่ก็อยู่ในบ้านบุญละบางทรง <laughs> เพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับลูกหลานเพิ่นก็สิกลับมาจากกรุงเทพก็จะมาอยู่บ้านมาเฮ็ดสวน เศรษฐกิจพอเพียงคือกันจังซี่ล่ะครับมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นบ่ได้ขายได้หยังก็ได้อยู่ได้กินบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะได้อยู่เนาะ
จ้า
บ่ได้ซื้อเพิ่นเฮ็ดปลูกบักเขือบักเขือก็ได้ผลเนาะปีนี้ได้ผลบ่
จ้าได้ผลอยู่
บักเขือบักพริกก็พอได้ขายแล้วอ่ะอืม นี่แหละครับการที่เฮา บ่ขาดว่าง่ายๆไฟฟ้าก็ผ่านมาแล้ว น้ำเฮาก็เจาะบ่อึดบ่อยากน้ำขาดจักเทื่อบ่น้ำ
บ่
น้ำก็ไหลดีแล้วว่าน้ำบ่เคยขาดจักเทื่อ
น้ำก็ไหลดีไฟ น้ำไหลดีไฟก็สว่าง
อืม
น้ำไหลไฟสว่างพอได้กินได้ยาให้ครอบครัวหั่นล่ะ
อืม อืมเขาเขาบ่ได้ซื้อเขาเนาะว่าแต่เขาบ่ได้ซื้อเขา
จ้า
บางคนเขาเจ้าบ่มีเขาเจ้าอยู่ในบ้านเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยอยากมีเด้อยากเฮ็ดเด้ในเมื่อเฮามีมีหม่องมีพื้นที่แล้วเฮาก็เฮ็ดไว้จังซี่แหละครับพี่น้องเฮาเฮ็ดไว้เฮาก็มีอยู่มีกินบ่ได้ซื้อเพิ่นแม่นบ่ได้ขายเฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะอยู่เนาะ
จ้า
ว่าแต่เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่น
เหลือกินก็ได้ขาย
ครับ นี่แหละครับเศรษฐกิจบ้านเฮาซุมื้อก็บ่อยากดีปานใด เฮามีหยังสิไปเฮาก็เออยังไข่ ซุมื้อนี่กระแสโควิดแห่งกำลังดังอยู่แม่นเพิ่นปิดประเทศเฮาก็มีผักหวานกินอยู่เนาะอย่าอยู่เนาะ
จ้า
<laughs> ที่ผักหวานกินอยู่ นี่งามครับต้นผักหวานเพิ่นเนี่ย คันเพิ่นเฮ็ดคือผมว่าตัดแจงกิ่งงาก่อนมันสิแตกนี่จะจะได้ดีอันนี้มันมันหึมโพดมันทึมโพด
อืม
มันถือโพดมันเลยบ่แต่ถ้ามันอุดมสมบูรณ์ ผักหวานธรรมชาติของเพิ่นนี่เพิ่นต้องการที่สิให้แห้งแล้งแล้วเพิ่นสิพยายามสปีดตัวเจ้าของให้เจ้าของรอดตายจังซี่แหม นี่อู้วางนี่ก็เป็นเป็นนี่เป็นช่อแล้วพี่น้องก็เอิ้นหยังก็เป็นเป็น
เป็นหมาก
เป็นหมากเนี่ยกำลังเป็นหมากอยู่กับมีนี่ต้นเรามันใหญ่ละเป็นหมากนะครับเป็นหมากผักหวานมันหลายครับเพราะมดแดงก็มาอยู่น้ำเนี่ยเขามีใบเห็นปะ
หมากกำลังเป็นหมาก เขาแย่กินหลายเทื่อแล้วห้างนี่ไข่มาสั่นลึกๆผักกระโดนก็มี
มดแดงก็มาอาศัยเออเออ มด มดแดงก็ได้กินเนาะ เออผักกระโดนก็มีพี่ผักกระโดนหายากก็ได้ผักกระโดนปลานี่ก็ได้ครับนี่แหละพี่น้องมันคันว่าเฮาบ่ได้มาทายจังซี่พี่น้องผู้ลางคนอาจจะบ่เห็นบ่ฮู้ว่าเออสภาพการคนอยู่น้ำปลาน้ำหัวน้ำสวนมีความสุขบ่เป็นจังไดนี่แหละครับคือเป็นช่องทางหนึ่ง จังใดกับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เด้อช่องก็ได้นะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ นี่ช่วงยามมื้อเช้าครับพี่น้องบรรยากาศตะเวนกำลังขึ้นสวยงามเลย
กำลังงาม
เก็บได้แล้วนี่นะมือเอากำบันไดมาเก็บเลยเก็บขายเขาเจ้าเขาเจ้าต้องการหลายอยู่เด้อล่ะ
จัก แม่นอยู่จัก มือมันหยอดยังไงก็แน่
มันไงมันจะแก่มันมันมัน
มันบ่ทันได้มียังสั่นอยู่
คือผักหวานนี่มันมันใบบ่ออกมันจะมันจะมันจะบ่ใหญ่มันจะมันจะแก่เลย เนี่ย
กำลังงาม
บอกว่าฟังความมันซะแล้วกันว่าพระเฮ็ดนะ <laughs> นะครับยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าโอ้อากาศดี อืมจะไปขายกิโลละสามร้อยครับพี่น้องผักหวานซุมือบ่ถือนะครับอยู่บ้านผมนี่ อยู่สวนนี่เพิ่นมาซื้อกิโลละสามร้อยครับแต่เฮามีขายเพิ่น แต่ว่าของผมก็ยังบ่ได้ใหญ่ขนาดของเพิ่นดอกแต่ว่าก็เพิ่งปลูกแต่ก็หลายต้นอยู่ครับอยู่ในป่าเพิ่นก็มีครับนี่ แต่อยู่ในป่านี่หลายบ่
หลายอยู่
เออประมาณฮอดร้อยบ่คิดว่า
ประมาณนี้ละติ
เออก็ได้เก็บกินอยู่เนาะ
เก็บ
ไทยไทยคนทั้งนอกเขาเจ้าเขามาเก็บน้ำเฮาบ่นี่
บ่
เขาเจ้าก็เกรงใจเนาะ
จ้า
เขาเจ้าก็เกรงใจเฮาคือกันเพราะว่าเฮามาอยู่ในจังซี่แล้ว พี่น้องก็ให้เข้าใจนะครับคันเฮาคันเจ้าของเฮาบ่มาอยู่นี่เพิ่นมา พี่น้องทั้งในบ้านเพิ่นออกมาเพิ่นก็ว่าเฮาบ่แพงบ่หยังเนาะเพิ่นก็สิเขาเก็บเขาหยังเฮาก็ห้ามเพิ่นก็บ่ได้คือมันเป็นป่าแต่ว่าเป็นป่าของเฮาก็จริงอยู่แต่เฮาบ่ได้อยู่นำจังซี่ เพิ่นก็อาจสิเข้าไปเก็บไปรัวเฮาน่ะแต่คันเฮามาอยู่จังซี่ครับพี่น้องมาอยู่น้ำหัวน้ำสวนเฮามีบ้านมีหยังเพิ่นก็เกรงใจเฮาคือกันครับ เพิ่นก็เกรงใจเฮาเพิ่นก็บ่เก็บของเฮา นะครับวิถีชีวิตเนาะ สำหรับผู้เพิ่นมักเพิ่น การใช้ชีวิตแบบนี้เพิ่นก็สิว่าเออดี
เก็บมันก็เก็บยากมดแดง
อืมสำหรับผู้ชอบในเมืองก็อาจสิว่าโอ้บ่ดีดอกอยู่ป่าอยู่ดง บ่มักบ่มีความสะดวกสบายบ่มีเซเว่น เนี่ยครับต้นบ้านผมเอิ้นดอกนาลีบ้าน ภาษาไทยเอิ้นหยังมื้อเนี่ย เป็นดอกเต็มละส่วนไก่สงกรานต์ครับ
ทานม่วงพกต่างๆ
มีกองเฟืองให้พ่อหมุนครับกองเฟืองบรรยากาศยามมื้อเช้าลงไปทำไงตรงหน้า นี่ครับหมักม่วงหมักมี่บ่อึดอยู่อึดกินครับปุ่นทั้งปุ่นทั้งไตก็เป็นสาป่าเพิ่นครับ เป็นสาป่าเพิ่นปล่อยปลาอีก สาปลา อยากให้พี่น้องเห็นครับความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮามันมันถึงจะแห้งแล้งแต่ว่าเฮาสามารถ เฮาสามารถที่จะสร้างให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ได้ครับพี่น้องกับพี่น้องตั้งใจว่าสิ บ่บ่ทะเยอทะยานหลายเกินไปมันก็ มีความสุขครับมีความสุข อันคลิปที่ผมเฮ็ดนี่ก็ว่ามันยังดอกเฮ็ดให้พี่ให้น้องมีแรงกับต้นมีกำลังใจอยากมา เฮ็ดที่ของเจ้าของที่มันมันมันแห้งมันแล้งนี่ให้เป็นที่ที่ พออยู่พอกิน เป็นตะอยู่ตะเศร้า โดยการที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดงานทางไกล นี่ครับบรรยากาศตรงหน้ายามมื้อเช้า สวยงามครับพี่น้องบรรยากาศตรงหน้ายามมื้อเช้า นี่นี่ก็ป้าบักเขือเพิ่นอีกป้าหนึงนี่ครับมีต้นบักฮุงมีหยังพร้อมเนี่ย นี่แหละครับว่าแต่มีน้ำมีไฟมาเฮ็ดได้เบิด นี่ครับเฮ็ดได้เบิดครับ โอ้มีหัดกกหันไหล <laughs> กกบ้านเฮาเอิ้นยังแนวตำศาสตร์นะครับ นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าสาปลาเพิ่นครับเนี่ยเพิ่นปล่อยปลาอยู่เนี่ย นะครับเป็นสาปลาใส่สำน้ำนี่ก็สามารถเอาไปใส่หดต้นไม้ได้ให้กันครับ โอ้บ่ได้เอานี่มาเนาะ ปลาปลาเพิ่นหลายครับปลาเพิ่นบอนเต็มอยู่เพิ่นท่านเจ้าของเพิ่นท่านได้มานี่อยู่ บักม่วงครับต้นม่วง ครับก็ขอฝากพี่ฝากน้องเด้อครับกดติดตามให้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณครับพี่น้องโอ้ยอดยอดยอดบักบวบไหม ยอดบักบวบจะมางามครับ ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิป การอยู่การกินการใช้ชีวิตแบบง่ายๆแบบง่ายเป็นของพ้นภาคอีสานครับ อันสำเนียงการบรรยายอาจจะเป็นภาษาอีสานกับผู้เป็นฟังไทยเพื่ออาจจะบ่เข้าใจเนาะครับเนาะ ก็เว้าแบบธรรมชาติเฮานี่แหละครับเฮาอยู่จังซี่กินจังซี่เนาะก็จะบรรยายจังซี่แหละ ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อกดติดตามกด ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณหน่อยนะครับกดกระดิ่ง เพื่อได้เวลาเขาโหลดคลิปลงดีๆจะพี่น้องจะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับทราบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับสวัสดีครับ
I'm in your waterfall.